เอาสวัสดีครับนะฮะเพื่อนรักนักทำนาทำสวนทำไร่ วันนี้ได้มีโอกาสมา ถ่ายทำการฉีดยาพร้อมทั้ง ทีวันพัฒนะครับอาหารเสริมพืช เราได้รับเกียรติจากป๋าชูนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของนาเป็นร้อยไร่นะฮะอันนี้ อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ป๋าเราได้ มาทำ ไว้นะครับสำหรับการทำนาข้าว ทำให้ประสบความสำเร็จต้องมีความรู้นะฮะต้องมีภูมิด้วยครับเนี่ยมาดูนิดหนึ่งนี่คือการผสมมาผสมเองเลยครับกับมือเลยฮะนี่นักวิจัย ป๋าเราผสมเองเลยเห็นไหมครับ นี่ฮะ นาโนชูหน่อยครับป๋าครับชูทีวันพัดผมนิดนึงฮะชูข้างหน้านิดนึงฮะให้เห็นยี่ห้อนิดนึงนี่ฮะทีวันพัดนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมเข้าไปใน ในน้ำเลยนะครับผสมกับยาฆ่าเพลี้ยด้วยผสมยาฆ่าเพลี้ยผสม ป้องกันหนอนด้วยนะครับหนึ่งเม็ดหนึ่งแคปซูลนะป๋าใส่ไปแล้วนะครับแกะ หนึ่งเม็ดหนึ่งแคปซูล
ถังไม่สามลูกกันเลย
สี่
ป่า
ยาของให้โดนลูก
ไอ้นนไอ้นนเลย
เดี๋ยวนะ
แกะแคปซูลออกด้วยนะป๋า
ไอ้นนวันนี้ก็คงไม่รีบ ไอ้นนวันนี้ไม่รีบไหมวะ ไม่รีบไหมวันนี้ ไม่งานต่อเปล่า ฮะ ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ทำการผสมลงไปนะครับด้วยแคปซูล
แหวกเมื่อไหร่อ่ะ แหวกตอนไหนอ่ะ
ทีวันพัด
ฮ่า
ผงแบบนาโน
วันนี้นะแหวกหนาไหนอ่ะ โอ้เขามารับเองไง
ป๋าชูเป็นเจ้าของสวนนะครับเนี่ยเนี่ยเจ้าของนาเจ้าของนา
เขาให้ไปไง อ๋อมาหลายบางรัฐด้วยนะให้ไปถูกเหรอ เอาไปเมื่อไหร่อะวะบาย เอออ๋อเขาเขาขอเบอร์เขาไปโทรมาหาไง เออ
วันนี้เรามีมือฉีดอันดับหนึ่งนะฮะ
โอ้จานขวาจานไหน
ในแถวบางบัวทองนี่นะมือฉีดอันดับหนึ่งอันนี้
ขวานี่ไม่มีเลย
มีหน้าที่ฉีดอย่างเดียว
นี่ผสมไม่ได้ฮะ
นะนี่ครับ มีการฉีดผสม นาโนพัดแบบน้ำเข้าไปนะอันนี้ไม่ต้องหยดนะฮะ ฉีดเข้าไปเลย
พอดีมั้งไอ้นี่ขวดหนึ่ง
นั่นแหละ
เออฝีหม้อฝีหม้อฮะพอดีอ่ะขวดก็นะ
อืม ใช่
พอดี เอาอะไรได้
สี่หม้อตอนหนึ่งชุด
เออ
อืม
หม้อมัน
สี่หม้อหนึ่งชุดผสมไปแล้วคน
เพราะถุงมี
เอากินข้าวก่อนเดี๋ยวทำไปเถอะเออไปกินกาแฟก่อนยังไม่เสร็จไปเถอะไม่ไม่มาเถอะเล่นกาแฟก่อนนะ
ตามด้วยอะไรนะฮะป๋านี่คือ
ยาหนอนยาหนอน
ป้องกันหนอนเลยฮะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คือ
หนอนกอหนอนม้วนใบ หนอนกอหนอนม้วนใบอ่า
หนอนก้อนหนอนใบ นะผสมลงไปเลยทีเดียวฮะของเรานี่สามารถผสมยาฆ่าหนอนได้ยาฆ่าเพลี้ยได้ เพราะว่าจะได้ช่วยประหยัด ค่าแรงในการฉีดเพราะจ้างเขาฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยก็หลายสตังค์อยู่ เขาจ้างฉีดยังไงครับป๋าไร่เท่าไหร่ฮะ
ไร่ละหกสิบบาท
ไร่ละหกสิบบาทนะ งั้นเราต้องทำให้ครบวงจรนี่คือทั้งเสริม อาหารเสริมพืชด้วยป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงหนอนเหนินด้วยใส่เข้าไปทีเดียว ป๋าชูเรานี่เป็นเจ้าของนานะฮะซึ่งมีประสบการณ์สูงมาก ทำมานานขยันครับขยัน ช่วงเมื่อห้าหกปีก่อนนู้นนะ ทำงานนาประสบความสำเร็จนะข้าวข้าวดีราคาดีฮะ ยุค ยุคนี้อาจจะ ราคาข้าวอาจจะลดลงนิดหน่อย แต่ก็สู้ครับนะผาชูก็สู้ ห้าหกปีที่แล้วทำนาได้กระบะได้ป้ายแดง มายุคนี้อาจจะได้มอเตอร์ไซค์ป๋าก็บอกโอเคแล้ว
น้ำมอไฟก็นี่ฮะ
แต่ได้มอเตอร์ไซค์ก็ยังโอเคแล้ว ยุคยุคนู้นนะก่อนยุคที่กำลังฟุ่มเฟือยยุ่งรุ่งเรืองนะ เราไม่พูดว่ายุคไหน ก่อนมีม็อบอ่ะ ผสมเข้าไปครับป๋า มีสูตรนิดนึงนะฮะต้องผสมตามสัดส่วน อันนี้ก็เอามาถ่ายทำให้ดูว่าการขั้นตอนการทำนาเนี่ยมันทำมั่วๆไม่ได้นะมันต้อง มีเทคนิควิธีการผสมผสานเขาเรียกผสมผสาน มีสูตรจากประสบการณ์ที่ ในการที่ ได้ทำมาเป็นเวลานานลองผิดลองถูกนะ ตัวนู้นดีตัวนี้ไม่ดีนะได้ลองมาหมดแล้ว นะ ป๋าก็เลยใช้แนวว่าให้ให้ยาด้วยแล้วก็ให้อาหารเสริมด้วยนะอาหารเสริมพืชนาโนทีวันพัดเข้าไปด้วย ป้องกันด้วยแล้วก็ให้กินด้วยนะก็ฉีดครั้งเดียวเขาเรียกทำทีนวันนี่ก็ผสมใส่เครื่อง จากมือฉีด นะย่าน บางบัวทอง อำเภอ ผสมเข้าไปเรียบร้อย เจ้าของนามาผสมเองเลยฮะนี่นะ เพื่อความเป็นมาตรฐานนะมาเอง ถ้าจะให้คนฉีดมาผสมคนฉีดก็บอกว่า ไม่รู้จะเอาสูตรไหนดีเพราะแต่ละสูตร ของเจ้าของนาไม่เหมือนกันนะ คนฉีดท่านก็เลยตามใจ เจ้าของนา เอาสูตรไหนบอกมาเลยพี่ ผมฉีดให้ นี่ครับ นะ โอเคเครื่องนี้เท่าไหร่นะกี่ลิตรครับป๋า
ยี่ห้าครับ
ยี่สิบห้าลิตรนะเครื่องฉีดตัวนี้
ครับ
ก็ลงตัวพอดี
เต็มนี่ยี่ห้าเลย
ได้ประมาณฉีดได้ประมาณกี่ไร่ฮะเนี่ยประมาณที่คำนวณ
ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งพอดี
ครับ โดยประมาณไร่
ครับ
ใกล้เคียงเลย
นะ นี่ครับ ก็เป็นเรียบร้อยเดี๋ยวรอนะทำการฉีดผสมไปแล้ว
ยี่ห้าลิตร
อ่ะยี่สิบห้าลิตรนะครับนี่
ครับ
อันนี้นาก็ประมาณกี่ไร่ครับป๋า
สิบสี่ฮะ
อันนี้สิบสี่ไร่นะที่จะฉีดวันนี้สิบสี่ไร่ของป๋าชูนะครับ
ครับ
อยู่ตำบลอะไรนะป๋านี่ตำบลอะไร
ตำบลไทรน้อย
ตำบลไทรน้อย
เอ้ยตังไม่ใช่ หนองเผางาย
อ่าหนองท้องงายนะฮะ
ตำบลหนองเผางายอำเภอไทรน้อย
อ่าหนองพระงายอำเภอไทรน้อยนะ
อ่า จังหวัดนนทบุรี
จังหวัดนนทบุรีนะวันนี้ก็ มาถ่ายทำเป็นที่ระลึกกัน
ครับ
มาดูว่า เกษตรกรทำงานกันยังไง
เดี๋ยวนะ อ๋อเขาวิ่งฉีดยาคลองกันมาเหรอ เรานั่งเจ้าเจาะอยู่กันได้ที่ได้นะเดิน เหนือต่อยันฮะ
อบตเราชอบเหล้า
เออ
เราเพราะว่านะ
อ่านี่มือฉีดนะครับนักมือฉีดอย่างเดียว
เป็นผู้ว่านายอำเภอชอบแบบ
นี่ วันนี้เราจะทำการฉีดยา ผสมทีวันพัด ในเนื้อที่สิบสี่ไร่นะครับของป๋าชูเนี่ย
ไอ้ห่าแองมันมันอ๋อใครขับไปไม่รู้ฮะ